เซอร์ฮี โบฮาชุค พร้อมเจอนักชกทุกคนในพิกัด 154 ปอนด์ โดยล่าสุดนั้นโปรโมเตอร์ของเซอร์ฮี โบฮาชุค ทอม ลอฟเลอร์ ได้ออกมาเปิดเผยว่าเซอร์ฮีเป็นเหมือนไอรอนแมนของรุ่นนี้เลย เขาพร้อมเสมอที่จะต่อสู้กับทุกคน ลอฟเลอร์ยังได้กล่าวอีกว่า เขาได้ติดต่อพรีเมียร์บ็อกซิ่งแชมเปี้ยนเพื่อเสนอให้โบฮาชุค พบกับทางเจอเมลชาโลอดีตแชมป์รุ่น 154 ปอนด์ไร้ข้อโต้แย้งที่เขาจะกลับขึ้นสังเวียน และเขาก็ยังแสดงความสนใจที่จะชกกับทางบาคามูตาซาลิเยฟ แชมป์โลก IBF พิกัดเดียวกันคนใหม่ ซึ่งกำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ และในขณะนี้ไม่มีผู้ท้าชิงตามไฟต์บังคับ และอีกคนคือเออโรสเปนจูเนียร์ถ้าเขาเลือกที่จะไม่ชกกับทางเซบาสเตียนฟุนโดล่าโบฮาชุกก็อยากเจอกับสเปนในไฟต์นี้อีกด้วย เนื่องจากสเปนถือเป็นผู้ท้าชิงในอันดับที่ 3 ของ WBC ซึ่งทอม ลอฟเลอร์เขาได้กล่าวว่าเขาไม่เพียงแต่เต็มใจที่จะชกกับใครก็ตาม แต่จากผลงานในปีนี้ทุกคนต่างก็รู้ดีว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาขึ้นสังเวียน เขาก็จะชกได้อย่างน่าตื่นเต้น เขาเป็นนักมวยที่พร้อมจะออกหมัดเสมอ และไม่รังเกียจที่จะโดนชก 2-3 ครั้ง เพื่อที่เขาจะออกหมัด รอบเบอร์โปรโมเตอร์ของโบฮาชุกกล่าวนั่นเอง